A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ 17 ศิษย์พี่ลี่ 1ท่ามกลางชายสองคนมีแสงดับงอกกระบี่หลากหลายกระบวนท่าอาวุธทั้งสองถูกไร่รำเหมือนแสงจันทร์สาดส่อง บ่อยครั้งที่อาวุธทั้งสองกระทบกันจนแยกไม่ออกเลยทีเดียว หานลี่มองดูสักพักอย่างไม่ค่อยเข้าใจแค่รู้สึกว่าทั้งสองต่อสู้กันอย่างวิเศษ ดูไม่ออกว่าอันไหนคือยอดวิชาหรืออันไหนไม่ใช่ส่วนใครที่เหนือชั้นกว่าศิษย์มือใหม่อย่างเขาไม่อาจเข้าใจได้ ศิษย์น้องหาน เจ้าเป็นศิษย์ของอาจารย์ท่านไหนในสำนัก เจ้าเก็บตัวออกมาวรยุทธ์ของเจ้าต้องล้ำหน้าไปไกลแล้วใช่ไหม เจ้าผู้รอบรู้อดไม่ไหวเอ่ยปากถามถึงท่านอาจารย์ของหานลี่ขึ้นมา ศิษย์ฝ่ายในทุกคนของสำนักสัตมิน หลังจากที่ฝึกพื้นฐานที่หอยวิชา2 ปีก็จะถูกส่งให้กับผู้อาวุโสแต่ละคนเพื่อขอฝากตัวเป็นศิษย์ เมื่อฝึกวิชาถึงขั้นสูงและจบการฝึกฝนจากอาจารย์ถึงจะได้รับตำแหน่งอยู่ในสังกัดนั้น แน่นอนว่านี่เป็นแค่ขั้นตอนของศิษย์ทั่วไป ถ้าหากว่าเป็นศิษย์ที่โดดเด่นในการทดสอบก็สามารถเข้าสู่หอสัตสมบูรณ์ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านการฝึกอีก2 ปี และอาจจะถูกเจ้าสำนักรับเข้าเป็นศิษย์ถ่ายทอดเคล็ดวิชาของสำนักให้ เหมือนปลาหลีกระโดดข้ามประตูมังกร พอกระโดดหนึ่งครั้งกลับทะยานถึงสวรรค์ ช่วงเวลาฝึกขั้นพื้นฐาน2 ปีถ้ามีคนที่แสดงออกโดดเด่นก็มีโอกาสที่จะถูกผู้อาวุโส หัวหน้าฝ่ายหรือผู้บูชาสนใจและรับเข้าเป็นศิษย์เอกศิษย์เหล่านี้อาจไม่ดีเท่าการเป็นศิษย์เจ้าสำนัก แต่ก็ได้รับความสำคัญกว่าศิษย์ทั่วไปเยอะมาก เจ้าผู้รอบรู้ได้ข่าวว่าหานลี่เพิ่งจะเก็บตัวออกมา อีกทั้งยังไม่เคยเห็นหน้าก้าตามาก่อน เขาเลยเดาว่าหานลี่ต้องเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ตำแหน่งสูงสักท่านแน่ๆและเขาก็อยากจะกระชับความสัมพันธ์ เมื่อ 2-3 ปีก่อนข้าก็เคยถูกผู้บูชาท่านหนึ่งสนใจรับข้าไว้เป็นศิษย์ ข้าขอไม่เอ่ยชื่อท่านอาจารย์แล้วกัน หานลี่อ่านความคิดของศิษย์พี่ผู้นี้ออกเขาจึงแสดงท่าทางเขินอายแต่กลับแฝงความโอ้อวดไว้ในคำพูด จริงหรือนี่ศิษย์พี่หานช่างโชคดีเสียจริงต่อไปคงมีตำแหน่งสูงอนาคตไกล ถ้าภายภาคหน้ามีโอกาสหวังว่าท่านจะช่วยสนับสนุนข้าน้อยด้วย เจ้าผู้รอบรู้เห็นว่าหานลี่ไม่ยอมเปิดเผยชื่ออาจารย์ของเขาแต่ก็ไม่ได้สนใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้บูชาท่านไหนก็ยังเก่งกว่าอาจารย์เขาอยู่ดีและน้ำเสียงก็เปลี่ยนไปกระทันหัน ศิษย์พี่หานดูแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นคนที่ทำการใหญ่ เขายังคงประจบต่อเนื่อง เด็กคนนี้ผิวก็คล้ำหน้าตาก็ดูไม่ฉลาดทำไมถึงมีผู้บูชารับเป็นศิษย์ข้าฉลาดเพียงนี้ เหตุใดถึงไม่มีอาวุโสท่านไหนต้องการฆ่ากันนะเจ้าผู้รอบรู้แอบกระซิบกับตัวเองอยู่ในใจ แต่สีหน้ากลับแสดงออกว่าเคารพนบหน้าอบหานลี่มากขึ้น หานลี่ได้ยินน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปของเขาจากศิษย์น้องหานก็เปลี่ยนเป็นศิษย์พี่หานฟังแล้วก็ยิ่งน่าขัน แต่หานลี่ไม่ได้คิดจะดูถูกเขาเลยสักนิดการประจบสอพลอเป็นแค่สัญชาตญาณของมนุษย์เท่านั้น ใครกันไม่อยากให้ตัวเองได้ดีไต่เต้าให้สูงขึ้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนตรงหน้านี้ที่ดูจากชื่อก็รู้ว่าเขาเป็นคนวางแผนรอบคอบ ศิษย์คนนี้ต้องผิดหวังเสียแล้วแม้ว่าเมื่อกี้สิ่งที่เขาพูดจะเป็นเรื่องจริง แต่ฐานะศิษย์ผู้บูชาของเขาเป็นแค่เปลือกนอกไม่ว่าศิษย์คนไหนในสำนักสัตทมินก็สามารถล้มเขาได้ คิดจะให้เขาเป็นที่พึ่งพิงเกรงว่าเจ้าจะหาผิดคนเสียแล้ว หานลี่ฝืนยิ้มให้ตัวเองพร้อมกับฟังคำเยินยอของเจ้าผู้รอบรู้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปากก็ยังตอบรับเขาอยู่เป็นระยะ ศิษย์พี่หานวันยุทธล้ำเลิศถ้าท่านยอมออกโรงต้องจัดการเจ้าคนถือกระบี่ได้อย่างราบคาบแน่ๆถ้าศิษย์พี่ เจ้าผู้รอบรู้ก็ยังพูดถ้อยคำน่าฟังอย่างไม่ขาดสายและยังคอยดูทีท่าของหานลี่อย่างระมัดระวัง เฮ้ย แปลกจริงศิษย์ผู้บูชาน่าจะมีกำลังภายในที่แข็งแกร่งแต่ทำไมข้าถึงดูวรยุทธ์ของคนคนนี้ไม่ออก จุดพระอาทิตย์ขมับของเขาไม่เห็นจะนูนขึ้นมาและในตาก็ไม่ฉายแววความฉลาดออกมา ทำไมเขาดูเหมือนคนที่ไม่มีวรยุทธ์เลยล่ะเจ้าผู้รอบรู้ยิ่งมองยิ่งกลัดกลุ้ม รู้ผลแพ้ชนะแล้วหานลี่เปรยออกมาเบาๆขัดจังหวะความคิดของเขา เจ้าผู้รอบรู้ถึงกับตกใจรีบหันกลับไปมองที่ลานประลอง จริงด้วยตอนนี้ดาบกระเด็นไปด้านข้างแขนข้างหนึ่งเต็มไปด้วยเลือด ส่วนอีกข้างก็กดบาดแผลเอาไว้เขาโกรธหน้าเขียวเหมือนว่าไม่พอใจ ไม่แปลกหรอกที่เขาจะมีสีหน้าเช่นนั้นเพราะวรยุทธ์ของทั้งสองพอๆกัน แค่ไม่ระวังตกหลุมพรางของอีกฝ่ายพลาดไปหนึ่งกระบวนท่าเลยทำให้เสียที เจ้าผู้รอบรู้เห็นอย่างนั้นใบหน้าแสดงออกว่าเสียใจปากก็บ่นพึมพำว่าน่าเสียดาย เกิดอะไรขึ้นเสียดายอะไรกันหานลี่มองไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ข้างๆมีคนคอยอธิบายให้ถ้าไม่ถามออกไปก็คงรู้สึกผิดกับตัวเองยังไงชอบกล ถ้าเจ้าอ้วนหวังชนะการประลองรอบนี้ก็กินขาดสามแล้ว รอบสุดท้ายก็ไม่ต้องแข่งอีกเสียดายที่ไม่ชนะ อ๋อ แต่ไม่เป็นไรรอบสุดท้ายนี้คนที่จะออกมาคือคนที่มีวรยุทธ์สูงสุดในกลุ่มนี้ เพลงดาบสายฟ้าฟาดของเขาไม่มีใครเกินสามารถบดหินตัดทองได้55ได้มาเห็นเพลงดาบของศิษย์พี่ลี่ไม่เสียแรงที่ได้มาไม่ว่าจางจ่างกุ้ยจะส่งใครขึ้นมา พวกเราก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดีเจ้าผู้รอบรู้เริ่มแรกเหมือนจะเศร้าใจ แต่พูดไปพูดมาก็ตื่นเต้นขึ้นมาเสียอย่างนั้นดูเหมือนเขาจะมั่นใจในศิษย์พี่ลี่คนนี้มาก นี่มาถึงรอบสุดท้ายแล้วหรือหานลี่โพล่งถาม เจ้าผู้รอบรู้คงคิดว่าศิษย์พี่หานนี่เป็นใครกันฝ่ายตัวเองก็ไม่รู้จักอย่างนั้นหรือ เวลานี้ฝ่ายเจ้าอ้วนหวังปรากฏชายหนุ่มหน้าตาเคร่งขรึมเดินออกมา ในมือกุมดาบยาวส่องสว่างไปทั่วเขาเดินตรงไปกลางลานประลองจากนั้นก็หลับตาลงโดยไม่เอ่ยคำพูดใด ศิษย์พี่ลี่ศิษย์พี่ลี่ศิษย์พี่ลี่ เมื่อชายหนุ่มออกโรงผู้คนรอบๆก็แสดงท่าทางตื่นเต้นพร้อมกับร้องตะโกนชื่อเขาออกมา ซ้ายทีขวาทียิ่งเรียกยิ่งดังเสียงโห่ร้องดังสะเทือนไปทั้งลานประลอง ขณะนี้แยกไม่ออกแล้วว่าศิษย์ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน มีแต่เสียงให้กำลังใจชายหนุ่มที่เพิ่งก้าวออกมา ปลาหลีกระโดดข้ามประตูมังกรหมายถึงความสำเร็จในกิจการและความใฝ่ฝันที่กลายเป็นจริง